ไปต่อกันที่พี่บุ๋มตรีรักนะคะคุณผู้ชมอดีตนักร้องสุดเซ็กซี่ยุค 90 ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องความรักนะคะหลังถูกจับให้จิ้นกับพี่นีโน่ เมทนีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยนะคะว่าก็แอบมีหวั่นไหวเหมือนกันนะ ถูกจับตามองความสัมพันธ์อยู่ตลอดนะคะสำหรับอดีตนักร้องเซ็กซี่ยุค 90 พี่บุ๋ม ตรีรักถูกจับคู่จิ้นกับพี่นีโน่ เมทนีค่ะ โดยเจ้าตัวก็ได้เผยกับทีมข่าวกอสซิปสตาร์บันเทิงของเรานะคะว่าตอนนี้หัวใจยังโสดไม่ได้ซุ่มคบกับพิธีกรหนุ่มนีโน่แต่อย่างใดนะคะ ยอมรับว่าสนิทกันมานานแล้ว เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการรุ่นเดียวกัน ส่วนตัวก็ชื่นชอบแล้วก็แอบหวั่นไหวค่ะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยนิสัยดีเป็นคน perfect เข้าใจแฟนๆที่จับจิ้นคอยเชียร์อยากให้คบกันจริง ๆ แต่ตนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นนะคะ เพราะว่าก็ยังห่วงชีวิตโสด หากอีกฝ่ายเข้ามาจีบจริงจังก็ไม่ติด ไปฟังเสียงพี่บุ๋มกันเลยค่ะ
หวั่นไหวไหมอ่ะพี่ก็บอกตรงๆก็หวั่นไหวค่ะอ่ะจริงไหมอ่ะพี่พูดตรงๆเลยเพราะว่าเขาหน้าตาดีบุคลิกดี จริงไหมคะอ่ะอันนี้พี่เป็นคนตรงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่แอ๊บแบ๊วอะไรอย่างพี่โน่ลุ้นขึ้นค่ะ อันนี้พี่ก็บอกตรงๆ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย perfect ผู้หญิงอย่างเรานะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมองผู้ชาย อ่ะจริงไหมคะ ผิดตรงไหน จริงไหมคะเอาพูดตรงๆ แต่เราอยู่เราเฉยๆเราไม่ได้ไปหาเขา จริงไหมคะ เราเจอคนที่หน้าตาดีถูกสเปค เราก็มองเขาด้วยความชื่นชม ใช่ไหมคะ แต่เรารู้ว่าตัวเราเนี่ยเหมาะที่จะอยู่คนเดียว
ซึ่งเขาก็ยอมรับเลยเนาะว่าแอบหวั่นไหวเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ซึ่งเราก็ทางเราก็เชียร์แล้วก็จิ้นกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
ครับแบบนี้เดี๋ยวต้องรอฟังทางคุณนีโน่นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ